สวัสดีค่ะ รายการวิทยุโทรทัศน์โรงเรียน watloa พบกับเล่าข่าวเช้านี้ค่ะ ก่อนอื่นดิฉันก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงวรรณการวงเสนา หรือฟ้าค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงประภัสสร ยประดิษฐ์หรือแพรวค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงหทัยพัฒน์รัตนพงษ์เลขาหรือปันค่ะ
ค่ะ แล้วเราจะมาถามชื่อน้องๆกันนะคะ คนแรกน้องชื่ออะไรคะ
เด็กหญิงสรันพรมีเพชรชื่อเล่นชื่อน้ำหวานค่ะ
ค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
เด็กหญิงปริชาทิพย์โหมดค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องพลอยค่ะ
น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อเด็กหญิงละออรัตน์ค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อไม้ค่ะ
วันนี้ดิฉันจะมารวมข่าวเรื่องที่น้องๆได้ไปทัศนศึกษาเกี่ยวกับน้องอนุบาลค่ะ
ค่ะ เรามาถามน้องคนแรกเลยนะคะ ได้ไปที่ไหนคะ
วัดพระแก้วกับเขาดินค่ะ
ค่ะ ไปวัดพระแก้วกับเขาดินเหมือนกันใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วไปจอดรถที่ไหนคะ
สนามหลวงค่ะ
ค่ะ แล้วสนามจากสนามหลวงไปเดินทางไปวัดพระแก้วอย่างไรคะ
ข้ามถนนไปค่ะ
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
หน้าวัดพระแก้วมีอะไรคะ
มีทหารค่ะ
กี่คนคะ
สองค่ะ สองคนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วจากที่น้องๆได้เห็นทหารแล้วเห็นอะไรอีกเปล่าคะ
เห็นยักษ์ค่ะ
แล้วนอกจากยักษ์น้องเห็นอะไรอีกคะ
ภาพวาภาพวาดค่ะ
คาดว่าเกี่ยวกับอะไรคะ
ยักษ์ค่ะ
ประทับใจอะไรในวัดพระแก้วคะ
พระแก้วมรกตค่ะ
อ่า ใช่แล้วค่ะ พระแก้วมรกตสีอะไรคะ
สีเขียวค่ะ
ค่ะ เก่งมากค่ะ
ค่ะ นอกจากยักษ์นะคะ น้องเห็นอะไรอีกคะ
ภาพปั้นฤาษีค่ะ
มีลักษณะอย่างไรคะ
หนวดยาวค่ะ
แล้วหนวดสีอะไรคะ
สีขาวค่ะ
แล้วฤาษีท่านถือไม้เท้าไหมคะ
ถือค่ะ
ค่ะ น้องเห็นน้องมาเห็นชาวต่างชาติหรือเปล่าคะ
เห็นค่ะ เห็นค่ะ
ตัวใหญ่ไหมคะ
ใหญ่ค่ะ
ใหญ่แค่ไหน บอกไม่ถูกเลยใช่ไหม ใหญ่มาก ใหญ่กว่าน้องมาอีกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ นอกจากวัดพระแก้วนะคะ น้องไปไหนอีกคะ
เขาดินค่ะ
แล้วน้องไปเจอสัตว์อะไรบ้างคะ
นกฟลามิงโก้ค่ะ
อ๋อ นกฟลามิงโก้ น้องเคยเห็นนกฟลามิงโก้ยืนขาเดียวไหมคะ
เคยค่ะ
เพราะอะไรมันถึงยืนขาเดียวล่ะคะ
เพราะมันนอนหลับค่ะ
เก่งมากค่ะ นอกจากนกฟลามิงโก้แล้ว น้องไมค์เจออะไรคะ
หนูเจอหนูยักษ์ค่ะ
แล้วอะไรอีกคะ
การแสดงแมวน้ำค่ะ
ค่ะ เก่งมากค่ะ
ค่ะ นอกจากหนูยักษ์แล้วน้องน้ำหวานเห็นอะไรอีกคะ
กวางค่ะ
ค่ะ เห็นกวางนะคะ แล้วน้องน้ำหวานได้ให้อาหารกับสัตว์อะไรบ้างคะ
แพะ
ค่ะ มีความรู้สึกยังไงบ้างคะตอนที่ให้
กลัวค่ะ
ทำไมถึงกลัวคะ
เพราะว่ามันแงะมือค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วให้อะไรกับมันคะ
หญ้าค่ะ
ค่ะ แล้วที่น้องน้ำหวานเห็นสัตว์ต่างๆ น้องน้ำหวานชอบอะไรมากที่สุดคะ
ชอบกวางมากที่สุดค่ะ
ทำไมถึงชอบกวางคะ
เพราะว่ามันน่ารักค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วน้องพลอยได้สังเกตไหมคะว่า พอเวลาแมวน้ำนะคะ โชว์เสร็จจะได้จะมักได้ของอะไรเป็นรางวัลคะ
ปลาตัวเล็กๆค่ะ
แล้วถ้ามีโอกาสน้องพลอยจะไปอีกไหมคะ
ไปค่ะ
ทำไมถึงไปคะ
เพราะชอบแมวน้ำค่ะ
ค่ะ แล้วน้องพลอยได้บอกคุณพ่อคุณแม่ไหมคะว่าได้ไปดูการแสดงแมวน้ำค่ะ
ได้ไปบอกคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
แล้วคุณพ่อคุณแม่บอกว่าอย่างไรคะ
คุณพ่อคุณแม่บอกว่าจะพาไปอีกค่ะ
ค่ะ ก็คุณพ่อคุณแม่ก็สนับสนุนให้น้องๆได้ไปค่ะ น้องไม้ชอบสัตว์อะไรคะ
นกเพนกวินค่ะ
ทำไมถึงชอบนกเพนกวินคะ
เพราะมันน่ารักค่ะ
นกเพนกวินมีสีอะไรคะ
สีดำกับสีขาวค่ะ
ปากมันมีสีอะไรคะ
สีเหลืองค่ะ
อ๋อ สีเหลือง แล้วมันอยู่ในที่แบบไหนคะ
เย็นๆค่ะ
เย็นๆค่ะ มันกินอะไรเป็นอาหารคะ
ปลาตัวเล็กๆค่ะ
มันก็เหมือนแมวน้ำอะสิคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ และเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ก็คงจะได้ทราบแล้วว่าน้องๆเขาไปไหนกันมา ไปเจออะไรมาบ้าง แล้วก็มีความรู้สึกอย่างไรค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็จะให้น้องๆทุกคนลงไปพักผ่อนกันก่อนนะคะ แล้วเราจะมาพูดของสายชั้นป ห้า ค่ะ ว่าได้ไปทัศนศึกษาที่ไหนค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะจากที่ได้ถามน้องๆอนุบาลแล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็จะมาคุยกันเองนะคะ ของสายชั้นป ห้า ว่าได้ไปไหนมาบ้างนะคะ
สำหรับป ห้า นะคะ ไปพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะคะ
ค่ะแล้วก็
ที่จังหวัดปทุมธานีค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมีความรู้มากมายนะคะ ก็เท่าที่ดิฉันจำได้นะคะ ก็คือเรื่องของเสียงค่ะ จะมีจานใหญ่ ๆนะคะ แล้วก็อีกคนนึงอยู่ฝั่งหนึ่งอีกคนนึงอยู่ฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะได้ยินเสียงในการพูดนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ก็จะมีเรื่องของแรงดันอากาศด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็พบก็ยกตัวอย่างนะคะ ก็เวลาเราหมุนนะคะ หมุนเร็วๆแรงๆด้วย
ใช่ค่ะจะเป็นรถรางรถไฟ
ค่ะ แล้วก็
รางรถไฟก็จะเคลื่อนนะคะ
เคลื่อนที่ค่ะ
แล้วส่วนเป็น
ก็คือแรง
แรงพลังงานลมก็จะเป็นลมเวลาลมพัดมาก็ใบพัดก็จะหมุนทำเป็นพลังงานค่ะ
ใช่แล้วค่ะ จากที่พวกเราได้ไปกันนะคะ ก็ได้รับความรู้มากมายเลยนะคะ
ค่ะ ก็จะมีสินค้าต่างๆขายอยู่ข้างล่างนะคะก็ขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยนะคะ
ค่ะ
ว่าก็ใครยังไม่ได้ไปนะคะ ก็เชิญชวนให้พี่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ได้ไปค่ะ
ค่ะ และถ้าพวกเราก็จะมีโอกาสอีก พวกเราก็จะพาครอบครัวไปนะคะ
ค่ะ ถ้าไปแล้วจะ
ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าที่นั่นเต็มไปด้วยความรู้จากวิทยาศาสตร์
ค่ะก็ ค่ะ แล้วก็วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ก็เป็นวิชาที่สนุกสนานมากค่ะ
ค่ะ
ก็
และ
แน่นอนค่ะ ไปแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน
แล้วที่เราได้เข้าไปชมการแสดงด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ การแสดงไซโชว์นะคะ ก็คือโชว์วิทยาศาสตร์นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็จะมีอะไรอ่ะ
แม่เหล็ก
ค่ะแม่ที่ใส่ในแพนเพิร์สอะค่ะ
แพมเพิร์สใช่ไหมคะ
ค่ะแพนค่ะ จะดูดซับน้ำค่ะ ก็จะกลายเป็นมายากลนะคะ เหมือนมายากลนะคะ ก็
ก็มีแรงดันแม่เหล็ก
มายากลที่สอดคล้องไปด้วยวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แม่เหล็กทำให้หูฟู
ค่ะ ก็เราจะจับนะคะ แล้วเครื่องตัวนั้นก็จะทำงานแล้วเราจับนะคะ ถ้าปล่อยมือก็จะเกิดอันตรายนะคะ
ใช้แม่เหล็กกับแม่เหล็กดูดกัน
เพราะฉะนั้นเราต้อง
ค่ะ
ระวังใช่ไหมคะ
แล้วหัวจะแบบฟูเลยค่ะก็สนุก
ฟูเลยค่ะ
ใช่ค่ะพวกเราก็ต้องเล่าได้แค่นี้นะคะ
มากเลยค่ะ
ถ้าเพื่อนๆอยากรู้กันนะคะ
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ
ก็ต้องไป พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราทั้งสามคนขอลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ